สวัสดีครับสบายดีเด้อพี่น้องสู่ผู้สู่คนมาพ้อกับช่องบ่าวไก่พาทำแซ่บนัวคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่าวไก่ยืนอยู่บนสะพานลอยข้ามถนนอ่ามินบุรีเนาะพี่น้องเนาะข้ามถนนอยู่มินบุรีนี่คือถนนมินบุรีมื้อนี้บ่าวไก่มาหยังเนาะแถวมินบุรีบ่าวไก่มาประกันสังคมพี่น้องเอ้ยมาขึ้นทะเบียนคนว่างงานเนาะพี่น้องเนาะก็เลยอ่าสิมาเก็บภาพบรรยากาศถนนหนทางอยู่เขตมินบุรีให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำบ่าวไก่พี่น้องเอ้ย เอาบ่าวไก่ยืนอยู่ตรงนี้ก็อยู่บนสะพานลอยทางขวาบ่าวไก่จะเป็นทางอ่ารถไฟฟ้าสายสีส้มเอ่อสายสีชมพูเนาะพี่น้องเนาะสายสีชมพูมินบุรีแล่นไปฮอดอ่าแถวปากกบปากเกร็ดพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยจะว่าจักสถานีหยังหลายสถานีพี่น้องบ่าวไก่ก็จำบ่ได้พี่น้องเอ้ยเอาบ่าวไก่จะมาเก็บภาพบรรยากาศถนนหนทางเส้นนี้ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าจะเชื่อมต่อทางใดแน่ใดแน่เนาะพี่น้องเนาะทางด้านหลังบ่าวไก่สิมุ่งหน้าไปที่อ่ามินบุรีตลาดมินบุรีเนาะพี่น้องเนาะ ไปตลาดมินบุรีทางนี้ตลาดมินบุรีตรงไปสุวรรณภูมิก็ได้พี่น้องเอ้ยทางนี้บอกเลยว่าถนนหนทางของประเทศไทยนี่สร้างได้อย่างดีได้คุณภาพมาตรฐานนี่เพิ่นปูใหม่นะพี่น้องเอ้ยเพิ่นปูใหม่เป็นทางลาดยางอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนเพิ่นก็สิอ่ายังเป็นทางแบบเก่าอยู่พี่น้องตอนนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่อีกแล้วพี่น้องเพิ่นลาดยางใหม่เพิ่นปูพื้นขึ้นมาใหม่อีกพี่น้องเอ้ยยางสวยงามด้วยบาดนี้พี่น้องเอ้ยยางดียางได้มาตรฐานได้คุณภาพแต่ทั้งด่วนเพิ่นก็มีการปลูกต้นไม้ประดับประดาเนาะเพื่อความสวยงามเพื่อลมเย็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าความเจริญควบคู่กับธรรมชาติไปที่เป็นถนนอ่าสวยสดงดงามเอาบ่ไกลจะให้ไปเบิ่งภาพบรรยากาศด้านหน้าของบ่ไกลเนาะพี่น้องเนาะว่ารถจะหนาแน่นขนาดไหนอยู่ที่พื้นที่มินบุรีโอเคพี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งนำบ่ไกลเลยพี่น้องอ้าวนี่พี่น้องมาแล้วนี่นี่คือสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูพี่น้องเอ้ยนี่มุ่งหน้าไปสู่ตลาดมินเวลาบ่ไกลถ้าเฮาอยากไปไสเด้ออยากไปที่อ่าหมอชิตหรือว่าอยากไปหมอชิตหรือว่าอยากไปอ่าสยามอยากไปอ่าวัดภาษีหรืออยากไปอ่าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิขึ้นสายนี้เด้อพี่น้องแต่ไปต่อที่อยู่วัดภาษีจะไปต่อที่ บี ที เอส เนาะสายสีสายสีน้ำเงินเนาะพี่น้องเนาะจะไปต่อไปพุ่นพี่น้องเอ้ยนี่ครับนี่ที่รถมุ่งหน้าจะไปสู่ที่อ่าตลาดมินบุรีออกไปสู่สุวรรณภูมิได้ตามป้ายบอกทางพี่น้องเอ้ยตามป้ายบอกทางนี่แหละพี่น้องเอ้ยถนนทางอย่างดีเลยพี่น้องเอ้าบ่ไกลใช้เบิ่งฝั่งนี้รถนี่จะมุ่งหน้าไปใช้ทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยรถทางนี้จะมุ่งหน้าไปสู่อ่าเสรีไทยสุวินทวงศ์ก็ได้รามอินทราก็ได้พี่น้องเอ้ยออกไปสู่เขตบางกะปิได้บางเขนบางชันพี่น้องเอ้ยรถที่ว่าการจราจรหนาแน่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ยนี่นะถนนหนทางเพิ่นสร้างใหม่ด้านหัวนี่ก็จะเป็นอาสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังเปิดใช้บริการได้ประมาณ สามสี่ เดือนได้นะพี่น้องเอ้ยถือว่าสำเร็จสำเร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะพี่น้องเอ้ยนี่ละการการไปมาสะดวกสบายพี่น้องเอ้ยให้ประชาชนเลือกใช้อ่าหลายๆหลายๆหลายๆเส้นทางหลายๆอ่าการบริการเนาะมีรถเมล์ประจำทางรถสองแถวประจำทางแล้วก็แท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์หลายหลายๆอย่างการขนส่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยและก็สะดวกสบายที่สุดคือทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูไปรถไฟฟ้าพี่น้องเอ้ยนี่มาอีกแล้วหนึ่งคันนี่จะมุ่งหน้าไปสู่ทางปากเกร็ดเนาะพี่น้องเนาะมุ่งหน้าไปทางปากเกร็ดทางอ่านนทบุรีพี่น้องนี่ไปซ้ายนี่แล้วก็จะไปเชื่อมต่อ บี ที เอส อยู่ที่วัดภาษีไปแล้วพี่น้องนี่รถไฟฟ้าสายสีชมพูเด้อพี่น้องเด้อคอมมอนเรลสายสีชมพูพี่น้องเอ้ยไปแล้วพูนพูนพูนนี่แหละบ่ไกลจะไปมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะจะเดินทางด้วยสายสีชมพูแหละพี่น้องมื้อนี้โอ้ยโอ้โหเลยว่ะสุดยอดอีหลีไปแล้วพี่น้องอืมสุดยอดอลังการงานสร้างอีหลีพี่น้องเอ้ยนี่รถจะมุ่งหน้าไปนี่สร้างเส้นนี้โอ้นี่ละถ้าบ่มีสายไฟนี่ก็สิบ่เป็นประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้ออ๋อจะไปรามอินทราได้พี่น้องเอ้ยทะลุตรงไปสิเป็นอ่าถนนรามอินทราเนาะพี่น้องเนาะรามอินทราออกไปสู่หลักสี่ออกไปสู่หลักสี่ได้พี่น้องเอ้ยรามอินทราแล้วก็ขวามือจะเป็นอ่าถนนสุวินทวงศ์ออกไปขวามือทางนี้จะไปสุวินทวงศ์ไปหนองจอกไปฉะเชิงเทราไปชลบุรีไปทางนี้พี่น้องเอ้ยไปทางนี้ได้พี่น้องอ่าซ้ายมือจะไปถนนเสรีไทยแยกบางชันไปหอดบางกะปิไปทางนี้พี่น้องเอ้ยไปทางนี้เด้อซ้ายมือเนาะพี่น้องเนาะอ่ารถจะมุ่งหน้าไปทางพุ่นละพี่น้องตามป้ายบอกทางเลยพี่น้องนี่ชัดเจนป้ายบอกทางชัดเจนดีพี่น้องเอ้ยเอาถ้าอ่านหนังสือไทยได้รับรองว่าบ่หลงทางเนาะพี่น้องไปตามป้ายบอกทางเพิ่นเลยนี่คือป้ายบอกทางที่บ่ไกลอยู่นี่ยืนอยู่ตรงนี้คือถนนมินบุรีตรงไปจะเป็นถนนรามอินทราขวามือจะเป็นถนนสุวินทวงศ์แล้วก็ซ้ายมือจะเป็นถนนเสรีไทยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่ไกลจะย่างผ้าย่างชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อว้าวนี่รถจะมุ่งหน้าไปทางพุ่นพี่น้องนี่ข้างบนนี่เป็นอ่าทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูว้าวพุ่นเนี่ยไปทางพุ่นพี่น้องเอ้ยไปไปย่างเดินกับบ่ไกลเด้อพี่น้องเด้อโอ้โหนี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้โหนี่ นี่สร้างไว้อย่างยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างข้างล่างก็สิปลูกต้นไม้ อันนี้ถนนนี่เพิ่นปลูกใหม่แล้วพี่น้องเพิ่นปลูกใหม่แล้ว ว้าวสุดยอดอลังการงานสร้างอีหลีพี่น้องเอ้ยนี่คือประเทศไทยเนาะประเทศไทยที่นักท่องเที่ยวหลายๆชาติหลายๆอ่าพื้นที่เพิ่นอยากมาเยือนเพิ่นอยากมาเที่ยวพี่น้องเอ้ยย้อนความอ่าสะดวกสบายในการเดินทางนะ นี่ครับนี่สิมีรถเมล์ประจำทางให้เฮาไปพร้อมแล้วก็สิมีรถสองแถวสิมีรถตู้อู้หลายๆพี่น้องหลายหลายๆเส้นทางก็สิมีป้ายบอกทางชัดเจนเนาะว่า รถตู้หรือว่ารถเมล์สายใดสิไปทางใดเพิ่นสิมีป้ายบอกมินบุรีก็ไปมินบุรี นี่รถจะมุ่งหน้าไปสู่ไปสู่มินบุรีเนาะพี่น้องเนาะ รถจะมุ่งหน้าไปสู่อ่า ตลาดมินแล้วก็สิออกไปสู่พุ่นแหละฮอด อ่าจะมีไปปากเกร็ด ไปรังสิต ไปสะพานใหม่ได้พี่น้องเอ้ยโอ้สุดยอด เดี๋ยวบ่าวไก่มาเบิ่งฝั่งนี้ต่อพี่น้อง ว้าว นี่ นี่อ่ะทางสะดวกสบายขนาดไหนพี่น้องเอ้ย โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวก็สิมีอ่าทุกประมาณทุกๆประมาณอ่าสิบนาทีสิบนาทีสิบนาทีสิมีรถไฟฟ้าแล่นผ่านแล่นผ่านตลอดพี่น้องเอ้ย ว้าวสิมีอ่าทางกลับรถให้เฮาเห็นสัญลักษณ์อย่างชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะหม้องใดกลับรถได้ก็กลับหม้องใดกลับบ่ได้เพิ่นก็สิมีป้ายบอกทางให้พี่น้องเอ้ย อ่ะมื้อนี้บ่ไกลก็สิมาเฮ็ดธุระเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่บ่ไกลก็อยู่ที่อ่ามินบุรีเนาะพี่น้องเนาะมินบุรีแล้วบ่ไกลจะเดินทางไป อ่า มีนัดมื้อนี้มีนัด จะเจอจะพ้อกับบ่าวโบอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยนัดกันไว้ช่วงบ่ายโมงเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่ไกลก็สิ ขอ ถ่าย ไปเรื่อยๆก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> หาบ่าวโบ นี่เบิ่งแต่เสาเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแต่เสาอ่าเสาอันนี้เพิ่นนี่ป๊าด ถือว่ารถสร้างเส้นนี้ก็ถือว่าหนาแน่นเติบเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย อยากให้ท่านผู้ชมได้มาเห็นได้มาเจอกับบ่าวไก่เด้พี่น้องเอ้ยถนนเมืองไทยบอกเลยว่าสะอาดงามตาอีหลีฝุ่นเฟินน่ะแทบสิบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย ว้าวนี่ ข้างล่างก็สิปลูกต้นไม้เพิ่นมาลงต้นไม้ใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้นี่นี่คือจุดอ่าแลนด์มาร์กก็ได้พี่น้องเอ้ยนี่คือจุดแลนด์มาร์กก็ได้ว่า อ่า นี่แหละเพิ่นว่าจงเกาะกลางถนนไว้เฮ็ดหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยเอาไว้สร้างสถานี ที่ว่าเอาไว้สร้างทางรถไฟฟ้านี่แหละเกาะกลางถนนเพิ่นสามารถเอาพื้นที่กระชับ กระชับหรือว่าพื้นที่น้อยๆ น้อยเนาะพี่น้องนี่ประมาณ สามเมตรหรือสี่เมตรได้พี่น้องนี่ สี่เมตรได้เอามาเฮ็ดอ่าทางรถไฟฟ้าได้พี่น้องอู้ถือว่าสุดยอดไอเดียของประเทศไทยอีหลีนี่แหละพี่น้องเอ้ยคือเมืองไทย อู้ อ่า นี่พี่น้องเอ้ย การไปมาสะดวกสบายดีพี่น้องเอ้ยว้าว อ่าพี่น้องเอ้ย อู้สุดยอดดีๆนี่คือทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูเลยพี่น้องเอ้ยตรงไปพุ่นพี่น้องเอ้ยตรงไปพุ่นเลยเอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ก็สิหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องเนาะโอกาสหน้าฟ้าใหม่เจอกันใหม่บ่าวไก่สิไปอ่าอยู่สะพานลอยแห่งใดของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ก็ขออวยลาพระจากไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้ออ่าพบกันอีกคลิปนึงอีกคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยว่าบ่าวไก่สิไปโผล่อยู่ไสอ่าอย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่าวไก่เนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวไก่เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยและสนับสนุนบ่าวไก่โดยบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับสบายดีสบายดีบ๊ายบายมินบุรีมื้อนี้บ่าวไก่อยู่มินบุรี